ยั่วให้ทุกคนหิวนะคะทุกคน แต่จะบอกว่ามื้อนี้เนี่ยทุกคนคือราคาค่อนข้างที่จะถูกมาก ตอนแรกเราคิดแบบแล้วแบบว่าอาจจะเกินห้าร้อยแต่มันไม่ถึงอ่ะ ค่ะเราสั่งหมูกรอบมาสองขีดหนึ่งร้อยบาทอ่ะ บิลก็คือ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน แล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทแล้วก็
คิวนะครับ
วันนี้นะคะทุกคนไบร์ทนะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปตะลุยของกินของอร่อยกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าร้านนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากวันนี้เป็นร้านไหนนะคิว
ร้านหมู
เอ้ย อย่า เดี๋ยวหลุดนะคะ อ่ะอุบไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านว่าจะเป็นยังไงเนาะ แต่คือราคาเขาเนี่ยถูกเนาะคิวเนาะ
ใช่ ราคานี่ไม่เกินร้อย อยู่ในหลักที่
หลักสิบ
กินกันง่ายครับ
ทุกคนสามารถกินได้เอางี้ดีกว่าเนาะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าร้านที่เราจะไปในวันนี้เนี่ย เป็นร้านอะไรกันนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ช่วยฝากกดไลค์ subscribe กระดิ่งก่อนนะจ๊ะ งั้นนะคะ เดี๋ยวเราวาร์ปไปกันที่ร้านเลยดีกว่าค่ะคิวคือเราสองคนนะหายจากการทำคลิปของกินไปนานมากเลยเนาะ คือซึ่งแบบว่าเราไม่ทำคลิปกินเพราะอะไรรู้ป่ะหนึ่งคือกลัวอ้วนสองถามว่าหยุดได้ไหมไม่ได้จ้า วันนี้นะคะก็เลยกลับมาทำเนาะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ช่วงคิวเขาเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่แล้วส่วนตัวไปเนี่ยก็มาทำไปเน้นทางสาย beauty makeup มากกว่า แล้ววันเนี้ยก็คือแบบว่ามันตรงนัดกับว่าวันที่เราแบบว่าว่างกันพอดีเนาะก็เลยจะมาทำคลิปกินไปเลยนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวขอเดินก่อน
ใช่ แล้วที่บอก กลัวอ้วนเนี่ยกลัวจริงดิอ้วนมาแล้วนะ
ก็นิดนึงอะค่ะทุกคนอวบอ้วนไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าก็กอดอุ่นนะคะทุกคน
เออพูดแล้ว
เนาะ อ่ะเดี๋ยวขอเดินก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านจริงๆแล้วเมามอยเยอะมาก <laughs> อันนี้อยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านคิดเช่นหมู
อืม
เออ
สุดปังนะคะ ก็เป็นร้านเกี่ยวกับแบบว่า แบบร้านนั่งเล่นนั่งชิลอะเนาะเป็นร้านเล็กๆอยู่ในซอย
เขามีอยู่สองเขามีอยู่สองโต๊ะนะ
เออ มีแค่สองโต๊ะเท่านั้น
ใช่แล้วข้างหลังนี่
แล้วซึ่งแบบเมนูอะที่ไม่ได้ที่ได้ plan ไปอะคือแบบราคาหลักสิบอะทุกคน
ใช่
แต่คือแบบแบบไบร์ทอะลองไป search มาร้านเนี้ยใช่เปล่าแล้วคืออยู่ดีๆอะไบร์ทก็เห็นมันโผล่มาหน้า feed เออก็คือเลยแบบว่าอยากจะมาลองอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีความแบบ เขาพูดว่าไงอะจะจะเรียกว่ายังไงดีอะ
มันน่ากินดีว่ะ
เออมันน่ากินมาก
ง่าย
เอาง่ายๆน่ากินคือไปดูในเพจมาคือน่ากินมาก
ๆซึ่งข้างหลังเนี่ยเขาขายหมูด้วยนะเป็นกิโลเออ
จริงอะ
เออ
เออ ปังว่ะ ปังไม่ไหว เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาที่เราสั่งกันนะคะ แบบว่าสั่งแบบจุกๆ ประมาณ สี่ห้า อย่างได้เนาะ ว่าแต่ละเมนูเนี่ย รับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็จะเหมือนเหมือนในภาพในเพจไหม
อร่อย yeah
ไปดูกันนะคะ รออาหารแป๊บหนึ่ง คุณคิดยังไงกับสีผมใหม่คะ
อืมแปลกตาไป
เออ แปลกตามาก ซึ่งแบบเป็นคนไม่เคยย้อมผมอะ อารมณ์แบบ แปลก แปลกไหม
เออ
ให้คนดูคอมเมนต์นะ เออ ตอนนี้นะคะทุกคนเมนูนะคะ อาหารก็มาครบเสร็จสรรพที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไบร์ทจะประเดิมด้วยเมนูแรกนะคะ อันนี้ก็คือข้าวไข่ข้นหมูกรอบนะคะ ทุกคนก็มีหมูกรอบสี่ชิ้น จะสังเกตได้ว่าเห็นปะหนังหมูเนี่ยมีความฟูกรอบมากคิวอ่ะรู้สึกยังไงบ้างคะคิวหมูกรอบในคอมเมนต์สิ
ใช่ หมูชิ้น หมูชิ้นใหญ่มากแล้วดูน่าจะกรอบมากเลย
อืม แล้วก็ที่สำคัญเขามีน้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ทุกคนนี่ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอลองชิมแบบเปล่าๆก่อนเนาะ คือเราจะชิมแบบยังไม่ต้องใส่น้ำจิ้มนะคะ อ่ะ ไข่ข้นนะคะ นี่ อืม คือไข่ข้นที่เป็นไข่ข้นที่แบบว่าฟูนุ่มมากเลยอะแบบละลายในปากอะทุกคน แล้วคือรสชาติไข่แบบโอเคกำลังดีนะ ต่อด้วยหมูกรอบไหม หมูกรอบขออนุญาตจิ้มน้ำจิ้มนะคะ เพราะว่าอยากลองทุกคนดูดิ ไหวเหรอหมูกรอบเอาดีๆ จิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ ก็พูดไม่ถูกเลยนะอร่อยมาก อร่อยมาก ตามนะคะ ดีอะ อร่อย คือแบบหมูกรอบอะมันมีความกรอบมากแล้วชิ้นใหญ่มากทุกคน คือมันกำลังเคี้ยวอยู่อะ ไม่ใช่ว่ามันเหนียวนะ มันกรอบแบบแล้วมันชิ้นใหญ่คือมันเต็มปากอะ มันต้องค่อยๆเคี้ยวมันแบบ ฟินอะทุกคน มันเป็นหมูกรอบคำเดียวที่แบบจบนะคะ อันนี้คืออร่อยมาก เดี๋ยวเราให้คิวชิมว่าเป็นยังไง ดีข้าวไข่ข้นหมูกรอบ
เดี๋ยวคิวจะกินพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วไปเลยนะ
ได้ คิวจะกินกับพร้อมน้ำจิ้มแจ่วนะคะอาแพนแพนคืออยาก insert หมูกรอบแบบแบบดื้อๆอ่ะมันแบบโคตรอร่อยอ่ะ
อืม
ไม่มีอะไรจะพูดใช่ปะคิวคือมันจบใช่ไหมคำเดียว
อืมมันอร่อยอะ
มากไหม
มาก
อร่อยมาก พูดเลย
คือถ้ากินเปล่าๆมันก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งนะแต่ว่า
ใช่
ถ้ากินกับแจ่วอ่ะมันได้เวอร์เลย
มันไปด้วยกันได้ดีนะแล้วน้ำจิ้มเขาอร่อยนะแล้วไข่คือมันนุ่มข้นมากอะแล้วก็แบบหมูกรอบคือเขาให้ชิ้นใหญ่แบบไม่งกนะทุกคน
อืม
อ่ะกินแล้วล่าสุดไหนอธิบายยังไงก่อน อร่อยที่นี้อร่อยยังไงบ้าง
หมูกรอบชิ้นใหญ่ แล้วก็กรอบ
สังเกตได้จากปากนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยเต็มนางเนี่ยเต็มปากมากล่าสุด
แล้วส่วนที่เป็นชั้นตรงหมูเนี่ย
อืม
นุ่มมาก
แล้วแล้วหนังฟูด้วยเนาะกรอบเนาะ
ได้ไม่แห้งแต่กรอบนุ่ม่
ฉำๆอ่ะ
กรอบนอกนุ่ม
นุ่มใน
<laughs>
ที่ที่มาของคำว่ากรอบนอกนุ่มในนะคะ มาเมนูถัดไปนะคะทุกคนเป็นเมนูอะไรนะคิว
ข้าวหน้าหมูอบโอ่งนะครับ
อ่ะอันนี้เป็นเมนูที่คิวสั่งนะคะแล้วก็คิวอยากจะลองดูว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าเมนูนี้มีความคล้ายข้าวหมูแดงใช่ไหมคิว
ถ้าดูจากหน้าตามันคือข้าวหมูแดง
คล้าย แล้วเขาก็มีน้ำซอสคล้ายๆหมูแดงเลยอ่ะเนาะ
ใช่
อืมอ่ะเดี๋ยวไปลองชิมนะจ๊ะ นี่อุ๊ยน้ำน้ำ น้ำราดมีความข้นๆ อันนี้คือหมูอบโอ่งนะทุกคนแล้วก็มีกุนเชียงนะจ๊ะ อ่ะ
อืม
อีกสักคำสองคำสิ เป็นไงบ้างนายพูด
คือมันมีความเหมือนข้าวหมูแดงนะ
เออ
มันคือข้าวหมูแดงเลยดีกว่าแต่แค่ว่า
หมูอบโอ่งเป็นยังไงอะพูดงี้เอางี้
หมู หมูเขาเอา
หลายๆคนน่าจะอยากรู้
หมูมันนุ่มเลย
แล้วน้ำซอส
ซอสก็ข้าวหมูแดงอ่ะ
น้ำเหมือนน้ำราดข้าวหมูแดงเลยเหรอ
อืม
เอารสชาติเป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
อ่ะ
แต่ตัวหมูอ่ะ ฉ่ำฉ่ำนะ
ฉ่ำมาก
อ่ามีความหนาหน่อย
ดื้อไหมดื้อไหมดื้อไหม
ดีนะ อารมณ์แบบ feel ถ้าได้ไข่ต้มเลยอันนี้อร่อยมากหรือจะ
เออ
หรือจะเพิ่มข้าวหรือจะเพิ่มไข่ข้นก็ได้นะสิบบาท
ใช่เขามีเพิ่มไข่ดาวไข่ข้นหรือว่าไข่เจียวเนาะก็เพิ่มเป็นราคาในสิบบาทนะคะทุกคนนี่ก็คือหมูอบโอ่งที่ราดน้ำซอสคล้ายๆน้ำหมูแดงเนาะเขาบอกมา อืม
ฉ่ำไหมหมูมันฉ่ำ
หมูมันนุ่มมันฉ่ำแบบ แล้วน้ำซอสมันกำลังแบบ
ๆคือ
กลมกล่อมอะ
บางทีเราไปกินหมูแดงบางร้านมันจะแบบแห้งหน่อย
เฮ้ยเอาจริงๆคือมันเป็นร้านแบบเอาเอาอารมณ์แบบอย่างที่คือบอกเลยว่ามันคล้ายข้าวหมูแดงมาก แล้วไบก็รู้สึกได้ว่า
มันคือข้าวหมูแดงเลยดีกว่า
มันแบบเป็นข้าวหมูแดงที่อร่อยอะ เนาะ อ๋อ
เพิ่มไข่ข้นด้วย ถ้าเพิ่มไข่ข้นด้วยเป็นไง
เฮ้ยรสชาติแบบเอาจริงนะปกติอะนี่เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าขอพูดนิดนึงว่า เป็นคนไม่ชอบกินรสแบบรสชาติหวานแต่คือซึ่งน้ำร้านเนี้ยน้ำหมูแดงอะน้ำราดอะ เขามีความหวานนำแต่คือรสชาติในนั้นน่ะคือมันอร่อยแล้วมันก็ครบอะทุกคนคืออันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบเออแบบชอบอะ มันโอเคอะ แล้วแบบน้ำอะน้ำมันเข้มข้นจริงๆแล้วหมูมันนุ่ม มันฉ่ำมันไม่เหนียวเลยอะ ดีแล้วที่คิวสั่งเมนูนี้คือผ่านเลิศชอบอร่อย อ่ะ เมนูถัดไปมีอีกหลายเมนูมากยังไงก่อน
นี่เป็นต้มยำน้ำข้นกระดูกอ่อนนะครับ จะมีความ
น่ากินมาก
ใช่ มีความแบบว่า
อันเนี้ยจะมีต้มยำน้ำข้นกับต้มแซ่บกระดูกอ่อนเดี๋ยวจะลองชิมอันนี้นะเพราะว่าอันนี้เขาบอกว่ามีเห็ด ส่วนอีกอันหนึ่งจะมันไม่ไม่มีเห็ดอ่ะเดี๋ยวเราจะลองชิมกระดูกอ่อนสักอันหนึ่ง กับน้ำ มาค่ะ อืม
เปื่อยไหม
เปื่อยมากเนี่ยเปื่อยแล้วอะ กลืนได้เลยอะทุกคน ไม่เหนียวอร่อย แล้วน้ำต้มยำคือเข้มข้นจัดจ้านและร้านนี้นะคะเขาสามารถสั่งได้นะจะเอาเผ็ดมากเผ็ดกลางหรือเผ็ดน้อยก็สั่งได้นะคะแต่ไปเอามาเป็นแบบเผ็ดเนาะ กินแล้วคือตื่นนะทุกคนเอางี้เลย คือมันเป็นต้มยำที่แบบว่าน้ำข้นที่ไบ เพิ่งจะเคยลองแบบว่าที่เป็นกระดูกอ่อนเอางี้ดีกว่า ส่วนใหญ่แล้วจะกินแต่แบบน้ำใส ไม่ก็แบบต้มแซ่บอย่างที่บอกไปอะเนาะ เนี่ยเดี๋ยวลองกัดให้ดูอีกคำหนึ่งอะ คือมันเปื่อยมากทุกคน เปิดละ เต็มสิบไม่หักดี อร่อยกลมกล่อมครบจบ ความต้มยำคือใช่กินเข้าไปคำเดียวก็คือใช่เลยจริงๆดีอ่ะ ดีอ่ะอร่อย คิวกินต้มยำนะคะ คิวเป็นคนชอบกินต้มยำป่ะส่วนปกติแล้วอะ
ก็ชอบนะแต่ว่า
ชอบใช่ไหม
คือชอบอะแต่ไม่กินบ่อย
อืม แล้วร้านนี้เป็นไง
ร้านเนี้ย อ่าถ้าถามว่ารสชาติที่คิวชอบไหม ยังยังไม่ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่ารสชาติกลมกล่อม
อืม
ไม่เปรี้ยวไป ไม่มันไปไม่หวานไป กำลังโอเคถ้าใครชอบกินแบบว่าสบายๆก็ร้านนี้แหละ แต่ถ้าใครชอบกินแซ่บๆอันนี้ยังไม่ใช่
อืม อันเนี้ยคือเหมือนเขาทำมาให้แบบว่าทุกคนสามารถกินได้เอางี้ดีกว่าเนาะ
ใช่
รสชาติมันเป็นเบสกลางๆไง คืออย่างคิวน่ะคิวเขาชอบชอบที่แบบว่ารสชาติเข้มข้นจัดจ้านถามว่าเผ็ดไหมอันนี้เผ็ดนะ อ่ะกระดูกอ่อน
อ่ะสนใจ
สักกรุบ
สนใจอันนี้ดีกว่า
เออ จะบอกว่ามันเปื่อยมากคิวมันไม่เหนียวเหมือนที่ร้านที่เราเคยสั่งในแบบว่าตามแอปบาบาบา
อืม คือ มันเปื่อยอะแต่ไม่ได้เปื่อยจนยุ่ยอะไม่ได้เละด้วย
มันกำลังดีอะเนาะ
อืม แล้ว
คืออย่างแบบว่าเราอะมีประสบการณ์ใช่เปล่ากับการสั่งร้าน ในแอปอย่างเงี้ยแล้วเราเคยสั่งต้มแซ่บหรืออะไรเงี้ยกระดูกอ่อนเงี้ยโคตรเหนียวแบบเคี้ยวไม่ได้อะเอาพูดอย่างเงี้ยผู้ชม
ต้มยำเนี้ยกินกับไข่ข้นแล้วอร่อย
ถ่ายตั้งแต่แสงมีความแบบมีแสงอยู่ตอนนี้แสงก็เริ่มมามืดแล้วประมาณจะหกโมงได้แล้วเนาะอ่ะเมนูถัดไปนะคะเป็นเมนูสปาเกตตี้ขี้เมานะคะแต่เขาใช้หมูเป็นหมูอบโอ่งหรือเปล่านี่น่าใช่นะหมูอบโอ่งอ่ะเฮ้ยเขาผัดซอสขี้เมาอ่ะเข้ากับเนื้อหมูอบโอ่งมากทุกคนตรงนี้อ่ะอาจจะมีรถเยอะหน่อยต้องขออภัยเสียงแบบรบกวนเล็กน้อยด้วยนะคะเพราะว่าเราอยู่ที่ตรงร้านเนาะนี่สปาเกตตี้อื้อหือรสชาติสำหรับไบร์ทนะกลางๆไม่ได้แบบว่าเข้มข้นเกินไปไม่ได้จัดจ้านเกินไปรสชาติแบบเผ็ดกำลังพอดีคนที่ไม่เผ็ดคนที่ไม่กินเผ็ดอะแปลว่าอันเนี้ยสามารถกินได้อร่อยคือหมูอบโอ่งเขาอะทำออกมาดีอยู่แล้วแล้วเขามาใส่ในสปาเกตตี้ขี้เมามันก็เป็นอีก feel หนึ่งแบบเหมือนแบบเหมือนแบบ adapt อะไรอย่างเงี้ยเออคือมันลงตัวนะแต่แบบว่าถ้าถามว่ามันจัดจ้านไหมแบบว่ามันเป็นรสชาติที่แบบ base กลางๆทุกคนสามารถกินได้ก็ถือว่าโอเคแต่มันอร่อยมากทุกคนคือน้ำซอสมันเข้มข้น
แต่เห็นเขาสั่งเผ็ดได้นะ
อืมใช่อย่างที่บอกไปนั่นแหละว่าร้านนี้เนี่ยสามารถสั่งรสชาติได้เนาะว่าจะเอาเผ็ดมากเผ็ดกลางหรือเผ็ดน้อยนั่นเองนะจ๊ะแต่ว่าอันเนี้ยไบร์ทสั่งมาเป็นแบบปกติเนาะแต่ส่วนต้มยำเนี่ยสั่งมาเป็นแค่แบบแบบว่าเผ็ดอย่างเดียวเนาะอะเดี๋ยวให้คิวชิมดีกว่าเพราะว่าคิวเนี่ยชอบทำสปาเกตตีบ่อยคิวชิมจ้ะ
อันนี้นะครับเขาจะใส่กระชายแล้วก็ใบมะกรูดนะ
อืม
แล้วมีอะไรอีกกะเพราพริก
ต่างๆอะ
อืม
เครื่องเทศสมุนไพรเอยใดเตยหวานโอ้โฮตอนนี้คือเห็นผมสีทองแต่ไม่ได้เห็นเส้นแล้วค่ะล่าสุดรสชาติเป็นไง
คือมันจะมีความกลิ่นหอมแบบกระชายหน่อยนะ
หอมเครื่องเทศอะเนาะ
กระชายกระชาย
อ๋อ
แล้วตัวเส้นเขาอะกำลังโอเคนะไม่เละ
เออไม่เละเออๆอันนี้ลืมพูดไปเลยว่าเส้นมันดีเส้นไม่เละ
อืม
เขาไปกินกับหมูแล้วมันแบบเป็นอีก feel หนึ่งนะ
อืม
ในความรู้สึกเนี่ย
แล้วพอเรากินโดนกับใบกะเพราด้วยอร่อยมาก
อร่อยเปล่า
อร่อย
แต่อย่างที่บอกอะเนาะว่ารสชาติมันไม่ได้แบบว่าไอ้นั่นคือเราสามารถเลือกรสชาติได้ว่าจะต้องการแบบไหนไง
คือ คือถ้ากินกะเพราแล้วไม่กินใบกะเพราเนี่ยมันก็ไม่รู้ไงอะมันจะไม่ค่อยโดน
ก็จริง
อันนี้ชอบ
เมนูถัดไปนะคะเป็นผัดไทยนะคะหมูนุ่มนะคะทุกคนนี่อาเดี๋ยวจะกินพร้อมคิว
แต่คิวไม่กินพร้อมไปนะคิวกินมาก่อนละ
งงมากอางั้นเดี๋ยวกินก่อนแล้วเดี๋ยวมาค่อยบอกรสชาติว่าเป็นยังไงนะ
อืม
อืม
มันดีนะ
เส้นข้นนุ่มอ่ะ แล้วจะบอกว่า
มันมีความหวานนะแต่มัน
เออมันมีความหวาน
แต่มันมีความเปรี้ยวจากมะขามด้วย
อืม
แต่ถ้าบีบมะนาวเพิ่มนะขึ้นได้อะ
คืออันเนี้ยผัดไทยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเราสามารถปรุงได้อยู่แล้วไงเขาก็มีเครื่องปรุงมาให้ด้วยนะ
อืม
อืม แต่คือจะบอกว่า คือน้ำซอสผัดไทยมันไม่เหมือนร้านอื่นว่ะ
เข้มข้นอ่ะ
เอาจริง
เอออันนี้เข้มข้นนะ
อันนี้เข้มข้นมาก คือสีอะดูเหมือนไม่เข้มข้นนะ แต่คือเข้มข้นมากแล้วหมูนุ่มนุ่มมาก
คือแบบเข้มข้นโดยที่เรายังไม่ต้องปรุง
ไม่แปลกใจเลยอะที่คนเขาจะแบบแวะมาเข้าซื้อร้านหมูร้านเนี้ย เพราะว่าอันนี้เขาเหมือนแบบเปิดร้านอาหารไปด้วย แล้วก็เป็นร้านขายหมูไปด้วย คือมันจบจริงๆนะทุกคน คือเมื่อกี้ที่เราแบบว่านั่งกินกันอะไรเงี้ย คนซื้อหมูสดเยอะมากคิว
อันนี้เป็นหมูนุ่มนะเขาเป็นหมูหมักร้านเขา สามารถซื้อได้เหมือนกัน
เนี่ยข้างหลังตรงเหล็กอะเนาะเป็นขายหมูเนาะ
ตู้แช่
อืม ตู้แช่ ตุ้งแช่ ตุ้งแช่
หมูนุ่มอ่ะนุ่มมากเลย
เออดีมากอันเนี้ยแบบรสชาติคือกลมกล่อมโคตรเข้มข้นมากอันเนี้ยแปลว่าเด็กก็กินได้ อืมมันแบบอร่อยอ่ะ ดีอ่ะอันเนี้ย คืออันเนี้ยเอาจริงๆอ่ะไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วอ่ะ
อืมไม่ไม่ปรุงก็ไปกินหมดแล้วนะ
พูดตรง คือรสชาติโคตรดีเลยอ่ะล่าสุดจะหมดแล้วผัดไทยอ่ะเอาไงก่อน แล้วตอนนี้นะคะไบร์ทกับคิวนะคะก็ได้อิ่มอร่อยแล้วก็กินเสร็จสรรพที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ คือกินหมดแล้วล่าสุดอิ่มจุกๆตัวแตกๆไม่ไหวนะคะสปอนเซอร์แบบไฟเบอร์หรืออาหารแบบว่าควบคุมลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าได้นะคะยินดีนะคะว่างทำตลอดค่ะอ่ะรู้สึกยังไงกับร้านคิดเช่นหมูบ้าง
อร่อยแล้วก็ ถูกมีคุณภาพ ไปได้
เออ แล้วถ้าเขาถามแต่แบบว่าละถ้าแบบว่าเต็มสิบอะคิวจะให้สักเท่าไหร่ สำหรับร้านนี้
คิวให้แปดละกันอยู่ที่แปดอ่ะ
อ่ะอ่ะสองคะแนนที่หักไปเพราะอะไร เอาตามความรู้สึกเราอะ
อืม อาหารบางอย่างรสชาติมันยังไม่ถูกปากเราเท่าไหร่
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่แต่คืออร่อยนะอร่อยแต่ก็เป็นในรสชาติที่เขานำเสนอมา
อืมอืมอืม
ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องที่นั่งอะแหละ
อ๋อ
อาจจะเพราะว่าเขาทำเป็นร้านเล็กๆไม่ใหญ่มาก
เป็นบ้านเนาะอืม
ใช่แล้วอีกอย่างเขาขายของด้วยนะขายหมูด้วย
อืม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 
จะให้มาแบบว่าโละตรงนี้ออกแล้วมาเป็นที่นั่งก็ไม่ได้
มันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยเนาะ สำหรับไบร์ทนะคะร้านนี้นะคะไบร์ทรู้สึกว่า หนึ่งเลยนะคือถูกสองคือคุ้มสามคือปริมาณเยอะสี่คืออร่อยมากมากนะคะไบร์ทก็เลยให้นะคะถ้าเต็มสิบเนี่ยไบร์ทให้ เก้าจุดห้า เนาะแต่ถ้าจะหัก ศูนย์จุดห้า เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องแบบว่า โต๊ะนั่งเหมือนกันเพราะว่าไบร์ทรู้สึกว่าโต๊ะนั่งอ่ะน้อยไปหน่อยเพราะว่าบางทีถ้าสมมติแบบว่าลูกค้ามาเยอะมากๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่พออะไรเงี้ยเนาะ เออแต่โดยรวมแล้วคือ โอเคมาก เมาท์มอยอีกนิดนึงนะคะทุกคนคือสำหรับร้านนี้นะเราจะมาจัดอันดับกันหน่อยว่าห้าเมนูนะคะที่เราได้คัดสรรแล้วเราก็เลือกมาทั้งหมดห้าเมนูแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เลือกมาทั้งทุกอย่างเพราะเราอาจจะกินไม่ไหวเพราะเรามากันแค่สองคนนะคะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นแนวทางตัวเลือกเนาะส่วนใครที่แบบว่าอยากกินอะไรอย่างอื่นก็สามารถมาได้นะเพราะว่าร้านเขาเนี่ยอยู่ที่ซอยเทอดไทยยี่สิบเอ็ด
ใช เข้ามาในซอยนิดนึง
ใช่นะคะ เดี๋ยวมันก็ถามคนในซอยก็ได้นะ อาจจะรู้จักเนาะ เพราะว่าร้านหมูเนี่ยคือร้านแบบว่าเขาแบบคนซื้อเยอะมากอะ เอางี้เลยดีกว่า
ใช่
อ่ะ งั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดอันดับนะคะสำหรับ ห้า เมนูที่แบบว่าไบร์ทกับคิวเนี่ยชอบอันไหนมากกว่ากัน ยังไง อ่ะ อันดับที่ห้าก่อนเลย
อันดับที่ห้าคงเป็นต้มยำแหละ
อ่ะ นี่ก็ต้มยำเหมือนกัน อันดับสี่
อืมสี่เหรอ
สี่อ่ะใจที่รู้สึกว่าเป็นสปาเกตตี้ขี้เมา
อืมสปาเกตตี้เหมือนกันแหละ
และอันดับสามก็คือข้าวหน้าหมูอบโอ่ง
คิวให้เป็นผัดไทย
เอาเหรอ อ่ะ อันดับสองนะคะไบร์ทก็ให้เป็นผัดไทย
คิวให้เป็น
สลับกันใช่ไหม
ใช่
<laughs> และอันดับหนึ่งก็คือ
เอาอันนี้อันดับหนึ่งอ่ะไม่ใช่เป็นข้าวไข่ข้นนะต้องให้เป็นว่า
The best ก็คือหมูกรอบอะ
กรอบใช่
พูดจริงๆอันดับหนึ่งก็คือเป็นข้าวไข่ข้นหมูกรอบเนาะแต่อันที่เราประทับใจกันมากๆอะก็คือหมูกรอบร้านนี้คือแบบโคตรเด็ดทุกคนคือชิ้นใหญ่ชิ้นหนาถึงจนกระทั่งว่าเราต้องสั่งกลับบ้านอะแต่เรายังไม่ขอถ่ายให้ตอนนี้เดี๋ยวว่าไว้เรากลับบ้านเดี๋ยวจะ insert ภาพท้ายคลิปให้ดูเล็กน้อยนะคะยั่วให้ทุกคนหิวนะคะทุกคนแต่จะบอกว่ามื้อนี้เนี่ยทุกคนคือราคาค่อนข้างที่จะถูกมากตอนแรกเราคิดไว้แล้วแบบว่าอาจจะเกินห้าร้อยแต่มันไม่ถึงอะขนาดเราสั่งหมูกรอบมาสองขีดหนึ่งร้อยบาทอะบิลก็คือสามร้อยเจ็ดสิบหกบาทจ้าก็คือกินกันสองคนก็คืออิ่มมากเนาะคิดว่าราคานี้ถูกไหมสามร้อยเจ็ดสิบหกบาทห้าอย่างอ่ะแล้วก็บวกกับหมูกรอบอีกสองขีด
ใช่ ใช่ถูก
เท่ากับหกอย่างอะคือมันจุกมากเลยนะเว้ยเออยังไงอะอย่าลืมมาลองรับประทานกันดูนะคะที่ Kitchen Moo นะคะทุกคนยังไงนะคะเดี๋ยวก็
มา อุดหนุนร้านเขาเยอะๆจะได้มีแบบว่าร้านใหญ่ๆ
เออเพื่อความปังยังไงก่อน
ได้นั่งกันสนุก ต้องมาลองลิ้มรสชาติเอายังไงนะครับก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้าน Kitchen Moo นะครับ
ร้านเขาอาจจะได้ขยายเพิ่มอย่างที่คิวบอกไปนะอ่ะ
รสชาติ ใช่ แล้วรสรสชาติเขาอ่ะเป็นสไตล์ของเขาเองต้องลองมาลิ้มรสรสชาติเขาเอานะครับ
แปลว่าถ้าหลายๆคนมาน่าจะชอบรสชาติแบบนี้แหละเนาะมันเป็นรสชาติที่กินได้ง่ายแล้วก็กินได้ทุกวันอะ
ใช่
อืมแล้วแบบวัตถุดิบวัตถุดิบอะไรเงี้ยคือดีหมดเลยเหมือนเขาใส่ใจกับอาหารที่เขาทำทุกจานจริงๆนะ
ใช่หมูหมูชิ้นใหญ่สะอาด
เออ หมูร้านนี้ก็คือ the best อะเอางี้ดีกว่า
ตอนนี้กินหมูกรอบมาหมูกรอบไม่มีขนเลยนะ
เออ อันนี้ก็คือดีงามเหมือนกันอะยังไงนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยไบร์ทกับคิวนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะและถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะก็ช่วยฝากกดไลค์
บางร้าน
Subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะและถ้าใครนะคะที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอใหม่ในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกันกด Subscribe กันเข้ามาเยอะนะคะและคลิปหน้านะคะเราจะไปกินกันที่ไหนนะคะอย่าลืมติดตามนะจ๊ะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ
ร้านเปิดกี่โมงครับ
อ๋อค่ะร้านเราเปิดตั้งแต่ประมาณตอนเมื่อก่อนอะแปดโมงเช้าแต่ตอนเนี้ยเปิดอ่าสิบโมงถึงสองทุ่มนะคะ
อ่า
แล้วหยุดวันไหนบ้างคะ
อ่าร้านหยุดทุกวันอังคารวันพุธค่ะสองวัน
อ๋อ นี่มีป้ายบอก
ใช่ค่ะมีป้าย
อร่อยมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
หมูกรอบนี่ อร่อยมากเลย
The best มาก อยากมากินอีก
<laughs>
<chuckles> อร่อยมาก
แวะมาได้เรื่อยๆเลยนะคะร้านเราถ้ามาวันจันทร์เอ๊ยไม่ใช่วันจันทร์พูดผิด
เออ
<laughs> มาช่วงวันธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะก็จะคนน้อยหน่อยใช่ค่ะแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะคนเยอะ
อืม
แล้วที่ร้านนี่คือขายหมูด้วยครับ
ใช่ค่ะมีขายมีขายหมูสดด้วยเราขายกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะทั้งวันมีหมูสดแล้วก็มีอาหารให้ให้ได้เลือกทานด้วย
อ่ะ
<chuckles>
จบแล้วเนาะ ไปละบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ค่ะ ราคาหน้าตาหมูกรอบนะคะ ของร้านคิดเช่นหมูนะคะ ก็สั่งมาสองขีดนะคะหนึ่งร้อยบาทเนาะ แล้วเขาก็ให้น้ำจิ้มมาสองน้ำจิ้มนะคะ ทุกคนนี่ น้ำจิ้มนี่ แล้วก็อีกอันหนึ่งนี่ ปังปุริเย่ วาตานาเบะไอโกะ เดี๋ยวกินให้ดู